วันนี้เราจะอาบน้ำคนแก่นะครับ ก็อยู่ที่บ้านบ้านผมเองนะ วันนี้เป็นวันลมญาตินะครับ วันลมญาตินะ ของบอยเบกไท Fishing นะครับนะ เตรียมน้ำแล้ว ก็ญาติพี่น้องก็อยู่กันด้านในนะนะนะที่ท่านใดที่มานะครับ ก็เข้าดูชมผมนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะครับ วันนี้จะอาบน้ำนะครับยายก็เหลือร่มโพล่มไทรแค่ คนเดียวแล้วนะครับนะ ถ้าเราไม่ทำในวันนี้ภาพในวันหน้าลูกหลานก็จะไม่มีดูนะ นะผมบอกเลยนะครับนะนะท่านใดที่เข้ามาดูที่เข้ามารับชมและติดตามผมนะ ถ้าผมไม่ทำคลิปหรืออัดไว้ดูนี้นะครับ ลูกหลานที่ต่อจากผม จะไม่มีไว้บอกลูกบอกหลานในวันข้างหน้านะครับ ไปติดตามรับชมเลยครับ งานครอบครัวนะครับ วันนี้นะ ก็เริ่มแล้วหลังจากที่ผมเตรียมของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะให้ญาติผู้ใหญ่เรียงตามระดับอาวุโสนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ่ายไว้ให้ลูกให้หลานต่อจากผมดูนะ เพื่อเป็นแนวทางนะ ไม่มีอะไรมาก ไปชมกันเลย
เอามามา
เราก็ไม่มีเครื่องขยายเลย
มาเร็ว
โอนเอาใครจะมาก็มา
ไปอยู่ไงกันหมดล่ะ
จะให้ดูบัตรประชาชนให้หมดเลย
เรียกโง่มาด้วย
อ่า เอาคนแรกทำไมไม่เป็นป้าบัว
ไปไหน ไปไหนก็ไม่รู้พอบัวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โหคนบอกเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
อาบได้อาบได้อาบได้
อ่า
ใครก็อาบได้
เรียงตามแล้ว
ใครใครใครคนที่สองตามกูเร็วสิ
อ่าลุงวินนะ ลุงตู้ ลุงตู้คนแรกนะ อันนี้ลุงวิน ทั้งหมดนะครับ เป็นลุงของผม หมดเลยนะ อ่า แล้วก็ลุงเปียก แล้วแม่อะแม่อยู่ไหนอะโหป้าป้านาวมาเลยป้านาวมาเลย
มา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  มาหมดเลยอย่ามัวเลยมา
ตา ดี
มาอยู่นงยีนาวมาเลย
แม่ไปดิ
แม่
เอา
เนี่ยทยอยออกมาอย่างเงี้ย
แหวง
ไปสิ
ว่ายตายเลย
แล้วก็ไม่รอไหว้ทีเดียวเลยล่ะ
ไม่ไม่มี
อ้าวมาใครที่ใครยังไม่ได้นั่นมาเร็ว
พิธี ไม่มีพิธีอะไรมากมาย พิธีง่าย
ไม่ต้องมีพิธี
ตัว
สอง ป้า
ไม่เห็นหน้าเลยอะ เอาเอาเอาหน่อยเดียวอะ
ล้างทิ้งกัน
นั่งเลย
ล้างทิ้งกัน
ดูอะไรครับ
ให้มั่งทีเนี้ย
ครับสวัสดีครับ จะได้หมดโรคหมดภัยสักที
อยู่เย็นเป็นสุขทั้งลูกทั้งหลาน
แปดแปด
เฮ้ยเฮ้ยมึงทีหลังที่สบู่ทีหลัง
เอา เขาถู เขาถูสบู่แล้ว
ลงไปเรื่อย ให้เขาเทก่อน
นะเออ
ฮะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคน
เฮ้ย
ฮะ
เต็งเลย
ผมบอกเมียกูกูบอก
หวยออกอะไรนะ
กูมานะกูอะ
นี่ก็คันหลังเนี่ยโอ้เลยเก้าศูนย์เหรอ
ซื้อแปดแปด
เออ
เอาแล้วแม่หนูทำไมไม่มา
อย่ามัวโม้ว่ะ
ฮะ
เฮ้ยมึง
ฮะ
เก้าศูนย์จริงเหรอ
ไม่ได้น้องสุด
ไม่แล้ว เขาอาบกันหมดแล้วเนี่ย แล้วแม่หนูทำไมไม่เห็นมา
นี่น้องสุด
เอาเช็คอะ
ฮะ
เช็ค
เออแม่มึงมา
ได้แล้ว
ฮะเขาอาบกันหมดแล้วอะทำไมแม่เราทำไมยังไม่มาอาลูก
ให้บีไปตาม
ใช่เนี่ยยาย
ไม่รู้ ห่วงร้านค้ามันนะดิ
ไม่ได้ห่วงหรอกมันไปกินข้าว
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
มันบอกกูบอกไปกินข้าวเดี๋ยว
โอ้ยมึง มึงไปกินข้าวชั่วโมงนึงนี่เลย
เออ
วันก็ไม่
มันบอกกูหิวข้าวมัน
ใครอะ
แหยง
เด็กแล้วอาบน้ำให้แม่เลย
มันบอกไปไถ่น้ำมันลง
เอาเอาให้นี่
เอานี้เอานี้ไปอาบน้ำให้แม่
ตาวินไม่เจอ
ลงที่อาบไปแล้ว
ฮะ
ส่งพระที่หลังนะเอาอาบ
อาบ
พระไปพระ
ตีน ล้างตีนดิ
พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาส่ง
มือมั่งกูด้วย
พร้อมกันพอเสร็จแล้วนู่นเหมือนเสร็จแล้วไง
ส่งแล้วครับ เอาเลยพี่
ยังไม่ได้ส่งพระเลย
นะพี่เอาเลยพี่ส่งเลย
อ่าส่งน้ำพระเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำคนแก่อืมไม่ใช่ก็
ส่งเลยส่งเลย
ไม่เป็นไรหรอก
มาแม่เร็วๆ
โอ้คนเล็กมึงมาแล้วมึงมาช้าแท้ละ
เออ
โอ้โหกูได้คันหัวเลยอ่ะ
แบบว่าบ้าตะตัง
แก้วเนี่ยแก้วแก้วเร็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 ว
กูจะเอาแต่ตังค์ อ่าส่งพระแล้วมาส่งแม่
ส่งผ้าก่อน แม่ต้องถ่าย
อืมช้านักจะปัด
มีพระลำดับปะเนี่ย
ฮะ
มีพระลำดับป่ะ
เอ้า
ยาย
เออ
ยายก็เพิ่งจะมา
แม่แม่ต่อเลย แม่แม่คนสุดท้ายแล้ว
กูกูจะได้เป็นคนเล็กมั่ง
คนเล็ก
อยาก
แม่
สุดอะ
เป็นคนเล็ก
คนสุดท้ายแล้ว
เล็กสุดว่ามันว่าเป็นเล็ก
เอออยู่เย็นเป็นสุขเด้อขาย
เรา
สุด
ของดีเด้อ
มาอยู่ที่นี่เราต้องเล็กสุด
อย่าให้เจ็บให้ปวด
ก็จะถึงเวลาผมไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปส่งน้ำพระกันก่อนเลยนะ
ไอ้นี่อ่อนสุดนี่ไปหลังเลยอ่อนสุดไปต่อหลังเลย
เราเป็นฉลาดนะครับ เรียงตามลำดับ
นี่อ่อนสุดไปต่อหลังเลย
ความหล่อแล้วกันไป
เจ๊งอ่อนสุด
นะอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกภัยเอาไปหมดบอกบอกทุกคนแล้วอืมอืมนี่
ดูนมที่นมยังอยู่ไหม
อยู่จำแรกหมดแล้ว
เจ้านี่เคยดูดมาเนี่ยของเจ้าเนี่ยแย่งกันดูด
เลยก็ต้องตาม
เห็นไหมล่ะเห็นอยู่ว่าง
นะเอออย่าให้เจ็บให้ป่วยนะ
นั่งอยู่นะ
เอามา
ทีก็ให้อ้วนๆนะลูกนะ
โอ้ย่าหนูอ้วนพอแล้ว
อย่าให้ไปเจ็บป่วยอย่างเดียว
ไม่มีอะไร
แล้วไม่มีหลักฐานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขั้นตอน
นี่ด่านชายกูเนี่ย
จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เอออย่า
พี่น้ำส่งน้ำพักก่อนพี่น้ำเดินไปหาตา
เอาเก็บ
ไปเลยไปลากยายเลย
ลาดชวดด้วยลาดชวดด้วย
ยายใครเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าแปดอะไรมาแล้ว
เออดีเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องมาโดนเออ
มาล้างหน้าด้วยจะได้เย็น
นั่นแหละไปอีกไปอีกไป เออให้สุดเลยลูกให้สุดเลย เออเลยความนั่นแหละหมดเลยเฮ้ยจังงูละมาให้นี่คนแก่อยู่นี่มาให้อยู่เป็นกลุ่มดิ
ไม่เท่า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 
อีกมาอีกมาอีกไหลมาไหลมาเลย
พวกเตี้ยๆยืนบนบ้านเลย
อะ
เอาเข้าไป
เข้าไป
นั่งนั่งมั่งบิวบิวนั่งก็ได้ เอาเออรักนั่งงั้นแหละเดี๋ยวก่อนเอาจะไปแล้วไหมเอา
ไม่พี่รักเอารูปหมู่ด้วยพี่รัก
ก่อนนะ
พี่รักเอารูปเอารูปหมู่เอา
นั่งนั่งลงนั่งลง
ลุงจะยืนตรงไหน
เออลุงว่าเหรอ
เออ
เดี๋ยวว่าหามันนั่งก็ได้ลองไปเฮ้ยนั่งดีกว่า
ใจไม่ก่อนเอออ๋อมันไม่
ไม่มุมมุมมันใกล้หนึ่งสองสาม
ห้าแปดมาอยู่ข้างหน้าซะแล้ว
มันน่าจะมองเห็นนะเพราะผมจะถ่ายเป็นวิดีโอหนึ่งสองสามโอเคครับ
เราต้องไปขับรถไปแล้วมันแก่แล้วมันต้อง
ก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี
ก็ไปตั้งแต่เช้า
เขาเรียกว่าอะไรอะใบสีสู่ขวัญก็ได้นะ หรืออะไรก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่า
เอาเอาไปแล้วพี่
เฮ้ยอย่าแบงค์ห้าร้อยนะ
โอ้กูใส่เลยเยอะกูไม่ใส่เยอะแล้วกูไม่มีตังค์คนจนน่ะ
คนรวยชิบหายแล้วไม่มีตังค์
เออคนจน
พี่ทูจะเอาทองให้เลยเหรอ
นี่ผูกข้อมือเขา
ผูกใครอะอันนี้นะลุงลุงเขาจะผูกก่อนนะ
ประวัติ
ผูกเสร็จแล้วเอาตอนนี้ใส่ตังค์แล้ว
เราให้ทองแล้ว
นี่นะ
เออ
เออเอาเข้าไปข้างล่าง
เอาไปข้างล่าง
เดี๋ยวกูดึงลูกลุยหมด
อ่าไม่รู้แล้วครับ
เออ
ใครจะผูกต่อลุงวินผูกต่อนะ
เออ
เอาเฮ้ยยกมันดิ
ยกยกเขายกได้ใจ
ขอเขามา
ได้ใจแล้ว
ยกคือขอเขามา
เนี่ยนะฉันให้ทองนะเนี่ยเนี่ยหวานเบาหวานขึ้นเดี๋ยวนักหนา
เออนั่นแหละดีไอ้พวกเป็นเบาหวานเนี่ยจุด
ไม่ไม่เป็น
ดึงดึง
ถ้าตายไม่คนแน่นเลย
งาน
เป็นไม่เป็นอย่างไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเลยยาเช้าเย็นอยู่นะ
จะเลี้ยว
เดี๋ยวอีกงานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อ่านี่นี่
ให้กูไปกินกูไม่ไปแล้วหาร้อน
ไม่เอาแว่นไหนแม่ใส่นะ
นี่เดี๋ยวนะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุดลุ่ยนานก็ต้อง
ถ้าเป็นเบียร์ใช่เบียร์กินตรงไหน
เอา เอาตังค์ใส่ด้วย
ไม่เป็นไร
กูต้องนั่งเฝ้าเด้อใส่ตังค์เนี่ย
นะ ไม่รู้ละสายสิญจนมีค่านะใครก็ผูกไว้เปอร์เซ็นต์ละร้อยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใส่ตังค์ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
เอาเอา
เดี๋ยวถามก่อนอันนี้เมียด้วยผัวด้วยเมียก็ผัวไม่ใช่สองร้อย
โอ้กูนั่งได้เลย
เมียก็ผัว
ขาไม่ดีเว้ย
เอายังไงก็ได้ป้ายังไงก็ได้อะเอา
เดี๋ยวมาสามมันก็เหมือนห้าเหมือนกัน
ให้ร่ำไม่รวยเนอะอย่าเจ็บป่วยลูกไปไปหมดเด้อ
ดอกเนี้ย
มัดเลย
แล้วแกะตัวมาทำอะไรไม่ได้เหงียแกะเลย
งูตอกแขวนไว้ที่บ้านเนาะสวยไปแล้วไม่ได้แล้ว
ยาวนิดนึง
เออไม่เป็นไรครับแล้วก็อ้าวแล้วสาวคนเล็ก เอาละเดี๋ยวความ
เออจ้าทุกให้ร่ำรวยลูกนะอย่าเจ็บป่วยลูกใครเอาไปหมด
เอาใครอะไรต่อมา
ไป
อันนี้แม่ผมเองนะ ดูนะว่าแม่ผมจะจะใส่เท่าไหร่นะ อันนี้แม่แม่ผมเองนะถึงคิวแม่แม่ผมแล้วนะ
ไอ้น้องคนลอง
ค่าไฟให้ใจด้วย
โอ้โหคนตกที่แน่นอน
ไม่เรียกคนอื่นมาตอบเลยนะ
ของแม่ผมก็แบงค์แดงนะ
มันต้องบอกด้วยแม่ผมไปให้ร้อยเดียวเลย
ไปเลย
โอ้แอร์ร้อน
แม่ก็เป็นคนที่จะหนีบอกเลย
ว่า
นั่นไม่
มีเศษอยู่แบงค์ร้อยเนี่ยเหลือแบงค์ร้อยแบงค์เดียวซื้อเมื่อกี้ซื้อเบียร์ซื้อเป๊ปซี่หมดแล้ว
ไม่นะไม่
กำลังมา
มึงมาเนี่ยจะกลับบ้านทุกทีเลย
ลูกใครไป
เอาเช็ดมา
จะได้หมด
คนต่อไปก็จะเป็นลุงผมเองนะครับ ที่เคยอุ้มผมตอนเด็กๆตอนดื้อๆนะ
เมียตี
เดี๋ยวไปชมกันเลย
ตัวไปไหน
ห้าร้อยคนเดียวเนี่ยนะไม่มีแบงค์ห้าร้อยคนออกไอ้กูยังไม่จบผัว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เหรอ
เมียจะตีเอาตายตาย
กูเวลามัดเป็นช้า
เออมันจะช้า
ว่าผมไป
มัดได้แต่ช้า
คนขายของ
ทำไมกูไม่มี
ลงไปเปล่าวะ
ถูกป่ะ
คนขายของลงไปเปล่าร้อยนึงนะ คนละร้อย
ที่ลูกที่ไปเอาไปหมดเด้อที่เป็นอยู่นะหายวันหายคืน
เอาเข้ามา
คนเล็กเมื่อกี้
ใครจะถูกมาเข้ามา
ตังค์อะมา
เดียวเลยนะเนี่ย
กูหายนี่คนยุ่ง
ไปเส้นเดียวพอ
โอ้อาเปียก
อย่าไปหลายเส้น
ช้อนไม่มีดิโอ้
เป็นสุขนะอย่าป่วยนะเออลูกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนวดมันจะไปสบายมันจะนวดให้เดี๋ยว
ไม่รวยลูกนะเออเย็นสุข
จ้าดิจ้าเขาบอกให้เรารวยจ้า
เอาแม่หนูไปไหน
ไม่ได้รวยเขาบอก
ยา
บ้าอะไอ้
ได้
โอ้โห
เอาใครยังไม่ได้ผูกอีกครับ
ยังเลยเนี่ยรอบ
เดี๋ยวผมนะคนสุดท้ายแล้ว
ยัง
ยังอีบิวยังไม่ได้มัดเลย เอาเหลือน้องสาวอีกนะ
ตังตังที่สมรักกับตองมานี่ด้วยมารวมกันแม่ไว้ไหน
อยู่นี่
เรามาอย่าง
หาอะไรเนี่ย
เอาแม่ให้ให้พรจะ
หาอะไร
อะเย็นๆเป็นสุขนะลูกนะเออเพลินเลย
คิดว่า คิดว่าจะให้หลานให้ใหม่
อืมนี่
แล้วมันหาอะไรนี่เขาเอาแก้วมาตีมา
ตู้
แก้วแล้วขวด
เขาใส่พานนั่นแหละเอาใส่
เอาผมใส่แดงใส่แดงเดียวนะ
ไอ้บอย
แก้วจะหมดขวดแล้วเว้ย
แต่แบงค์นี้ผมจะให้ตอนผมเดินทางกลับชลบุรี
นี่บอยใส่ที่รักเขาให้มาเขากลับที่
ไม่ไม่เกี่ยว
เออนั่นแหละ
กำลังไปเอานู่นแหละ
ใส่ฝาไว้
กินอย่างนั้นนะซื้อเองเถอะ
ผูกด้วย ผูกไอ้บอยดิมาผูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ได้ไหวเออ
ไม่ไม่
เขาบอกให้มาแล้ว
ให้มาแล้วไปแล้ว
ตังค์มาแล้ว
ก็ให้เลย
ให้เลย
แบมมีตังค์
เขาบอกเขาจะรีบไป
เออเสียค่าผูกอีกแล้ว
ไอ้แบมมันเป็นลูกมึงอะ
เสียทุกคนเว้ย เสียทุกคน
ไอ้แบมเป็นลูกมึงอ่ะ มันจะผูกอ่ะ
ไหนได้แบบที่ไหนเนี่ย
แบบนี้
มันไม่มีก็ทำมันเถอะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวยายทวดออกให้ยายทวดออกให้เซ็นยายทวดก่อน
เลสอะไรงั้น
เออ
สาวเนี่ยเหรอ
เขามานอนกับเขามันนอนกับเขามันเซ็นกับเขาไว้ก่อน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
ผูกได้ผูกได้
ไม่เป็นไร
มันนอนมันนอนอยู่กับเขาเซ็นไว้ก่อน
ไม่เป็นไรก็ได้
เขาบอกก็มันนี่สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จะเนียดจังไรออกไปจากตัวนี่เด้อบอกกับหลาน
แม่ก็บอกไม่ค่อยจะถูกก็สิ
มาเขาแจกกัน
เออใครได้จะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่อย่าเจ็บอย่าป่วยเออ
เออไอ้ดีไม่
ไหวไหวช่วย
เออ
สาธุเออเอาละแค่นั้นแหละพอ
แม่ล่ะแม่
หมดแล้วนะ
ก็ได้แก้วยังเอาได้แล้ว
เดี๋ยวคนพี่
แม่ไปแล้ว
นับคนพี่
เอาที่เลยลุงนับเลย
เออไม่เขาค่อยถ่าย
กูนั่งนี่ได้ไหมนึกนึก
ดูนี่แหละอยู่นี่แหละยังไปไหนไม่ได้
เออ
เดี๋ยวรับสตังค์ก่อน เดี๋ยวนับก่อนสองสามสี่ห้า
บิวหมดเป็นขวดแล้วอ่ะ
ก็บอกเลย
แปดเก้าสิบ
แม่มัดให้บีมหน่อยดินะ
มามามาลูกมา
สามสี่ห้า
เออแม่
สองพันแล้วนะ
คนเก่งกูจะไม่ได้มัดซะแล้วอ่ะเออ
สองพัน
นะ
สองพันสองร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ห้ามเดินนะลูกนะ
โอเค
ทวดบอกอะไรเชื่อฟังถ้าไม่ให้ไปก็อย่าไหวทวดดี
ครับ
ไปไหน
สาธุเออ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนอาหารที่ทำก็ลุงผมนั้นเป็นคนทำนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ได้เท่าไรเสมียน
ยอดสรุป
สอง
2,200
ยี่สิบบาท
20 บาท ไม่รู้มาจากใครนะเสร็จ
ไว้ยายก็ใช้
ไม่รู้มาจากใครนะเสร็จ 20 บาท สวัสดีครับ
มาจากไหน?